ไอคิวโค้ดนะครับแล้วจะมารีวิวทำ
สวัสดีครับวันนี้ก็ อีกแล้วนะครับ
ทำให้ตึก
เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะมาแกะกล่องอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นของแถมนะ
ทำให้ตึก นะครับ ของแถมให้นะว่า
ของแถม แต่นี้
แกะออกมาแล้ว
ก็เป็นอีกอันหนึ่ง
ฉันจะแกะออกมาเลยนะเอาไม่เอาเลยไม่เจอ
อ่า
ตอนนี้ฉันจะแกะละ
อ่ะเดี๋ยวขอข้ามก่อน
เครื่องที่เพียวอะ
อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับเอาได้ไหมเดี๋ยวจะได้นะ
ได้นะ
ได้ไหมแล้วโค้ด
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเอามือออก เอามือออก เอามือออก เอามือออกต้องรู้ด้วยไหม
อ่าน่าจะหมดแล้วมั้งอ่าลองลองยกขึ้น ลองยกฝามันขึ้น
เดี๋ยวมันจะอ๋อ
อ่าเปิดเลยครับ เปิดเลย
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ว้าว
นี่อ่า
นี่นะครับ
นี่
เอาแบบเร็วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่ง
โอ้นะครับ
หนักไปเอามาไว้ โอ้เล็กหนักมากนะ
เสียเลย
อันนี้สาย
อันอัน
ในคู่มือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
จับไป
เดี๋ยว
โอ้ยคนหนักหนักมากช่วยกันวัดละ
เดี๋ยว โอ้ยอย่าก็น่าจะหนักน่าดู
อ่าออกออกเดี๋ยวพ่อหยิบเองมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิริตัดตัด
ไม่
โอ้
ไม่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 
ตัดเทปก่อน
ว่าอยู่ครับโค้ชไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวโค้ดระวังโค้ดระวัง
โอเค
อ่าตัดอีกอันหนึงนั่น ระวังมือนะคิริว้าว
อ้าวว้าว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกมาอย่าเพิ่งยกมา
อ่ะ
ให้ประกอบตัวนี้ก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกให้ประกอบตัวนี้ก่อน
อ๋อ
นี่นี่
ครับ
เอาเอาเอาวางไว้
ไอ้ชิว
อ่าเดี๋ยว
ตัดออก
อ๋อตัดเอากรรไกร
นี่ไง
โอ้ไม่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 
ไม่ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดอ้าว
ไม่ต้องตัด
กระโดดดิวโอเค
อ่าแค่นี้อันนี้
อ่า เอามาใส่แล้ว
อ่ะ
เอาข้างล่างข้างล่าง เออเอาตรงนี้แหละถูกแล้วเอามาใส่
อ่ะดีใช่ไหมคะ
อ่า หมุนเข้าไปทีนี้ หมุนเข้าไป
หนักมากเลยนะคิว
โอเคครับสรุป
แบบนี้ ต้องช่วยกันยกแล้วแหละ มันหนักมาก
ไม่ให้พ่อยกช่วยได้
เออ
เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อน อ่าได้แล้วอ่าได้แล้ว
อย่าเหยียบ มา มันจะหัก มันโค้งนั่นน่ะ อ่าไหนไหนพ่อเช็คก่อนว่ามันแน่นไหม
รู้สึกว่าแน่น
มาพ่อเช็คก่อนไหม
ก็บัตเตอร์
โอเค อ้าว
แน่นแล้ว
ดึงออกมา
ฮะ
มายกมา
ฮะ
นี่
มา
ฮะดูก็ได้อยู่ฮะ
อ่านี่
อ่า อันนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้
ฮะ
ทีนี้วิธีโค้ดนี่วิธีการทำอย่างนี้ ใส่เข้าไป โอ้ ผิดข้างต้องใส่แบบนี้ อุ้ย <laughs> ต้องใส่แบบนี้ครับ อ้าวคิริถือให้หน่อย
โอเค แล้วมันก็จะล็อก
มันก็จะล็อกแล้วเราก็จะยกขึ้นมาได้ครับ นี่ แล้วเราอ่าโค้ดออกโค้ดออก
อ่า นี่นะครับ นี่ นี่กล่องมัน
ไม่ครับ
แล้วเราก็จะเป็นแบบ
No
นี้
เออจอใหญ่
ไปไหนจอเหมือนพี่เนมเลยนะ
จอใหญ่มากนะครับทุกคน
มันจะใหญ่มาก ดูดิ มุมเปิดตรงนี้
อ่า
ปิดเปิดได้แล้วว่าเอ้า
เนี่ยครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
จอยาวมาก
อะไรนะ
เฮ้ย อันนี้เอาไว้ทำ.